สวัสดีครับ ผมเจิดนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่บริษัท Profender จำกัดนะครับ Profender Thailand นะครับ พอดีพี่ชัยสายตรงมาครับ บอกว่าเอ้ย มีรถให้ลองเป็น DEEPAL เอส ศูนย์ เจ็ด เฮ้ย ตัวใหม่เลยนี่ว่า เราก็มาเลย ตอนนี้เวลากี่โมงวะเก้าโมง พี่ชัยนัดสิบเรามาเก้าเราเป็นคนตรงต่อเวลามาก่อนเสมอ มาแล้วก็ไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นไง ไปเลยครับ ครับตอนนี้รถก็มาแล้วเรียบร้อยครับ เจ้า DEEPAL เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ คันนี้ใส่เป็น Profender Fit Z ครับ คันนี้พี่ชัยบอกว่าเป็นความสูงเท่าเดิมนะครับ นี่เรามาดูกันก่อน แอบส่องกันนิดหน่อย อันนี้เขาบอกว่าเป็นตัว model test นะครับ เราก็ซนกันสักนิดนึง เมื่อกี้ก็ให้ทีมงานเขาปรับไปแล้วเรียบร้อยนะครับ บอกว่าขอเป็นแบบเดิมๆ standard หน้าแปดหลังแปดแบบใส่ให้ลูกค้ายังไงก็เอาแบบนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องยังไม่ต้องเซ็ตนะครับ ขอไปลอง feeling ดูก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองเลยครับ ไม่รอช้านะครับ อุ้ยเปิดไงวะเนี่ย ไม่เคยใช้เลยนะรถไฟฟ้า ไม่ไม่มีกระจก <laughs> เขินเลยอุ้ยแอร์เย็นว่ะ ส่งได้ไหมส่งได้ไหม อุ้ย เบาะเลื่อนเอง <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมันเฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวเลยอ่ะ ดูดูภายในดูภายใน เนี่ย โคตรหรูอุ้ยไฟ ambient โอ้ย สำหรับใครที่มองหารถไฟฟ้านะครับ DEEPAL เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าเล่นน่าลองนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เนี่ยโอ้โห โคตรสปอร์ต แอร์เย็น ผมชอบอย่างเงี้ยแหละ แอร์เย็นมากนะครับ เดี๋ยวเราไป test กันเลยนะครับ ไม่รอช้าไปครับ ครับ ตอนนี้เราก็ไปลองกันนะครับ อันนี้เราข้างหลังเราขนนักแข่งนะครับ มือ drift กับมือ circuit นะครับ
พอกันเลยครับตอนนี้น้ำหนักนะฮะไม่ใช่นะครับ
อ่า โอเคครับพี่ชัย
ครับผม
อันนี้ก็เป็น Profender Fit Z ของเดิมมันเป็นยังไงพี่
อาการเดิมๆของ DEEPAL ศูนย์เจ็ดนะครับ จะมีอาการที่โคลงเนาะด้วยนิสัยที่มันเป็น
ครับ
เราไม่ได้เจอในรุ่นแรกนะ รุ่นก่อนๆที่เป็นแบรนด์อื่นๆเขาที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็เจอว่ามันโคลงโคลงมากโคลงน้อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่มีการโคลงแบบ
ครับ อ่า
ผมมีความรู้สึกว่าเมารถอ่ะอ่านะครับ แล้วก็รอยต่อถนนเนี่ยมีความ ตึงตั้งขึ้นมาในตัวรถ
ครับ
นะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะฮะแล้วก็เวลาขึ้นคอสะพานเนี่ยอันนี้สำคัญเลยมันค่อนข้างจะ
อืม
นิดนึงนะครับ มันโค้งมาก
คง
กระเด้งมากนะฮะ ก็นี่แหละครับ เหตุผลว่าทำไม คุณจะต้องเปลี่ยนกับช่วงล่าง Profender เพราะสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่คนใช้รถเองผมว่าไม่ happy นะครับ
ครับ
ก็เราจึงพัฒนานะครับโช้คสำหรับรถ DEEPAL ศูนย์เจ็ด ตรงรุ่นขึ้นมาให้กับลูกค้าที่สนใจแล้วก็ต้องการความ Luxury และความปลอดภัย
ครับ
นะครับในการใช้รถมีความสุขในการใช้รถด้วยทุกวันครับผม
เมื่อกี้เรา เจอเลยตรงรอยต่อเนี่ยก็แบบเก็บได้เนียนนะพี่
ครับ
พอสะพานก็แบบว่าไม่รู้สึกเลย มันอาจจะด้วยแบบของเดิมมันหนักแบตด้วยไหมพี่
ถามว่าดักแบตไหมในมุมของผมอ่ะคือมันไม่ค่อย happy เท่าไหร่อะครับ
มันจะโค้งไปโค้งมา
อารมณ์มันไม่ได้แบบนี้นะ มันไม่ได้แบบนี้ที่เราขับกันลองนะที่แบบเปลี่ยนแล้วแล้วมาลองกัน
ครับ
มันมันคนละเรื่อง
โดยโดยส่วนตัวนะครับ เจิดไม่ <coughs> มีรถไฟฟ้าเป็นของตัวเองนะ อันนี้ก็มาลองนะครับ ก็ไม่ได้รู้ feeling จริงๆของเดิม แต่ว่าณตอนนี้ที่ลองก็คือมันนิ่งมาก นะครับ นิ่งจริงๆแบบว่าอาการโคลงเนี่ยไม่มีเลย แบบเป็นรถแบบว่านึกว่าขับถุงลมอ่ะว่าง่ายๆ อันนี้แค่โช้ค Profender นะครับ อันนี้เป็น one way นะครับ เป็น Profender รุ่น Fit Z นะครับ
สเปคเป็นอ่าเป็นโช้คสัตว์ปรับเกลียวนะครับก็เป็น
สเปคเป็นไงครับพี่ชาย
standard ได้แล้วก็สามารถปรับ load ได้นะครับ
Okay.
ปรับ สิบหก ระดับหน้าหลังนะครับอ่า
ครับ
ซึ่งสามารถลูกค้าสามารถจะไปจัดทรงได้นะครับแล้วก็หรือจะขับเดิมๆก็ได้แล้วสำหรับพ่อบ้านนะครับที่มีรถสำหรับส่งคุณลูกนะฮะส่ง
อืม
ทั้งบ้านอ่ะไปเที่ยวในวันหยุด
ครับ
นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับจัดทรงได้ใช้งานได้ปลอดภัย ครับผม
อืม
อย่างที่บอกครับเราพัฒนารถไฟฟ้ามาที่ขายในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
หลายๆรุ่นแล้วฉะนั้นเรามีประสบการณ์นะครับ เรามีโน้ตฮาวในการพัฒนาสินค้าเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ
นะครับ body แรกที่เข้ามาทำอย่างรถไฟฟ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยเราก็ทำมาแล้วก็ กระแสตอบรับดีมากลูกค้าชื่นชอบนะครับ
ครับ
เราจึงมาถึงทุกวันนี้เป็น body สำหรับ DEEPAL ศูนย์เจ็ด ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับ
ครับ
แนะนำครับรู้อะไรไม่เท่ารู้อย่างนี้แนะนำให้เปลี่ยนนะครับรถคุณเพื่อ
อ่า
รถคุณล้านกว่าบาทอ่ะผมว่ามันต้องได้สมรรถนะหรือ performance ที่ดี
ครับ
นะครับและที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนช่วงล่างคือความปลอดภัยครับที่คุณจะได้ไป
ครับ
ผมยังเน้นย้ำถึงความปลอดภัยครับ
อืม เนี่ยรอยต่อเนี่ยไม่รู้สึกเลยนะ นิ่งกริบ
การแซงนะฮะจะกระชับขึ้นนะครับไม่โคลงนะฮะระยะเบรกที่สั้นลงนะฮะมีผลต่อการขับขี่อยู่แล้วนะครับผมนึกบอกว่าเปลี่ยนโช้คคุณจะได้อะไรกลับไปก็คือความปลอดภัยนั่นเองแม้ขณะใช้ความเร็วเองก็ยังมีความมั่นใจในการควบคุมพวงมาลัยนะครับ การกระแทกการกระเทือนจากภายนอกเข้ามาในห้องโดยสารต้องบอกว่าหายเป็นปลิดทิ้ง
แทบไม่มี
ครับ
จริง
เพราะอย่างที่เรา test เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นทางคอนกรีตนะครับซึ่ง
ครับ
คอนกรีตเองเนี่ย <laughs> ค่อนข้างจะ sensitive กับช่วงล่างนะเพราะมันมีเส้นถนนที่มันตึงตั้งขึ้นรถนะครับ
อ่าใช่พี่
ใช่ใช่
แต่เนี่ยที่เรา test กันที่เราลองกันอยู่ก็คือไม่มีคำว่าตึงตั้งเข้ามาในห้องโดยสารเลย
เนี่ยบัมปุ๊บอยู่ อันนี้ผมว่ามันเป็นช่วงล่างที่ เหมาะและควรค่ากับ รถอย่างแน่นอนครับ อันนี้ฝาท่อนะ เนี่ยฝาท่อ
ฝาท่อเป็นไงฮะข้างหลัง
โอ้ข้างหลังแทบไม่ได้รู้สึกว่ามีฝาท่อบนท้องถนนเลยนะ
ไม่กระเทือนเลยฮะ
ดีมาก เมื่อกี้เข้าโค้งด้วยความเร็วร้อยร้อยบวกนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผมบอกเลยว่าใช้ได้
รถไม่โคลงโคลงไหมพี่ข้างหลัง
อ่า อันนี้คือปรับโช้คไว้ค่ากลางๆที่เราใช้งานใช่ไหมฮะเนี่ย
กลางๆครับกลางๆใช่
สำหรับลูกค้ารถไฟฟ้า
อ่าเป็นฮะ
DEEPAL เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ ใครที่เจอปัญหาการโคลงเคลงของรถนะครับ หรือว่านั่งแล้วเมานั่งแล้วเวียนหัวนะครับ ผมบอกเลยว่า Profender ชุดนี้จบแน่นอน เจิดการันตีครับ
ถ้าไม่จบอ่ะ
ฮะไม่จบบอกพี่ชัย
จบครับ
จบก็
จบแน่นอนจบแน่นอนจบแน่นอน
นี่ให้จบดูคนข้างหลังนะครับ
จบแน่นอนจบแน่นอนครับจบแน่นอน
จบแน่นอนครับ จบแน่นอนครับล้อเล่นครับ
แต่ จบแน่นอน ชัวร์ชัวร์ครับ
สิ่งที่เราทำเราบอกว่าเรามั่นใจนะครับสิ่งที่เราทำออกมาฉะนั้น เราเรามีการวิจัยมีการพัฒนานะครับและการ
ครับ
develop ของเราตอนนี้ต้องบอกว่า โอ้โหไม่เบาครับอันดับผมว่าอันดับต้นๆของโลกเนี่ย Profender ต้องมีอยู่ในนั้นแน่นอนนะครับ
ครับ
ในการพัฒนาสินค้าฉะนั้นต้องบอกว่าผมมั่นใจนะครับ ที่ทำออกมาแล้วนะครับแล้วก็มาใช้งานจริงเนี่ยมั่นใจเลยครับว่ามันต้องดีแน่นอนนะครับเพราะถ้าไม่ดีเราไม่ทำ นะครับ
นี่สโลแกน Profender ถ้าไม่ดีเราไม่ทำนะครับ
ครับผม
นี่นี่ดีจริงๆ คือ ทัศนวิสัยของคนขับก็ดี กว้างขวางและโช้คเนี่ยดูดิ
ครับ
นี่ถนนใหม่นะฮะ เก็บรอยต่อแบบ นิ่มอ่ะ บอกเลยว่านุ่มอ่ะ นุ่มมากๆเลยอ่ะ อย่างแรกเลยคนขับไม่ปวดหลังแน่นอน
ข้างหลังสบายมากเลยพี่
ใช่ พวงมาลัยดีอะไรดี รถรถอะรถรถอะดีด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เปลี่ยนโช้ค Profender มาแล้วแบบ เหมือนรถคนละคันกับโช้คเดิมเลยอะใครซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน เก็บรอยต่อถนนที่กำลังทำถนนใหม่แม่ง ดีมากๆเลยอะ นี่ผมกำลังยูเทิร์น เดี๋ยวผมยูเทิร์นเนี่ย เดี๋ยวเราจะเลี้ยว แรงนิดนึง ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง ดู ไม่มี ไม่มีเอ็น ไม่มีอะไรเลย นุ่มๆ
นุ่มมากพี่ข้างหลังไม่ไม่แบบไม่โยกเยกอ่ะ
นุ่มมานุ่มมา ไม่มีโยนแบบโคลงเคลงให้เราเวียนหัวเลยครับ
อ่าใช่ ใช่ครับ
โช้คดีมากเนี่ยเนี่ยเก็บรอยต่อที่ทำถนนแบบ ใหม่ๆอ่ะ ใครใช้รถในกรุงเทพนี่นะ ผมบอกเลย ถูกใจแน่นอนครับ ทั้งคนขับทั้งคนนั่ง ดีดีจริงๆ อันนี้ไม่ได้อวยนะ ผมก็เพิ่งมาเคยมาลองโช้ค Profender ตัวนี้ครั้งแรกเหมือนกัน และได้ลองขับครั้งแรกเหมือนกันกับกับโช้คตัวนี้เนี่ยผมลงหลุมแบบ หลุมถนนเสีย ซึ่งมันเก็บได้หมดเลยเนี่ย มันเก็บเราได้หมดเลยเนี่ย เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ ลองดูครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน
สบาย สบายแล้วผมสบาย
เป็นไงข้างหลังดีไหม
สบายแล้วผมเหมาหมู่บ้านแน่นอนคันนี้ รถครอบครัว รถครอบครัวอีกหนึ่งคันสรุปอันนี้พี่ชัยก็ มาให้ test โช้คแต่ก็คือเหมือนมาป้ายยาให้ซื้อรถ
อ่า
อันนี้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับ
ใช่ครับ
Deepal หรือเปล่าครับ
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
<laughs>
เดี๋ยวดูนะดูนะนี่ผมโยกรถนะใส่ซ้ายใส่ขวาเพื่อให้ดูการโค้งของรถนะซึ่งเก็บได้ดีมากถ้าผมใส่อย่างนี้ตอนวิ่งประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะบอกเลยนะถ้าโช้คเดิมนะโค้งเป็นเรือเลยครับ เหมือนเรือโดนคลื่นนะแต่อันนี้ไม่มีเลยนะเก็บดีหมด ดูครับ นี่ความเร็วประมาณหกสิบแล้วนะครับหกสิบบวกแล้วนะ ดีมากดีมาก ต้องลองครับ แล้วช่วงนี้เขาบอกมีโปรโมชั่นด้วยนี่
อ่าใช่พี่
อ่าใช่ไหมเจิด
จากสี่หมื่นห้าเหลือสี่หมื่นสองใช่ไหมครับพี่ชัย
คือจริงๆแล้วในล็อตแรกนะครับก็คือราคา
ครับ
สี่หมื่นสองพัน นี่แหละอ่าเป็นราคาเปิดตัวนะครับ
อ่า ครับ
สี่หมื่นสองพัน จองมา สองพัน
ครับ
นะครับจองสิทธิ์ไว้ก่อน สองพัน นะครับ แน่นอนเพราะว่าหลังจาก สี่หมื่นสองพัน เนี่ย นะครับคิดว่าล็อตต่อไปก็จะเป็นราคาอันนี้เป็นราคาเปิดตัวนะครับ สี่หมื่นสองพันแต่ราคาคิดว่าน่าจะเป็นประมาณ
ครับ
สี่หมื่นห้าพัน
ครับ
เพราะ สี่หมื่นสองพัน นี้ต้องเริ่มนิดนึงนะครับราคา สี่หมื่นสองพัน นี้หมดแล้วหมดเลยนะครับในส่วนของล็อตแรก นะครับเป็นล็อตเปิดตัวราคาเปิดตัวซึ่ง ทาง Profender เองนะครับอยากให้ท่านได้มาลองนะฮะก็เลยเป็นราคาเปิดตัวให้สำหรับผู้ที่ออกรถรุ่นนี้ DEEPAL ศูนย์เจ็ดนะครับหรือผู้ที่มีแผนที่กำลังจะออกก็อย่างที่ผมบอกเน้นย้ำนะครับจองไว้ก่อน
ครับ
สองพัน นะครับ
ครับ
จองกับ ตัวแทนใกล้บ้านหรือนี่เลยจองได้ที่ AUTOQUIKS นะครับที่สาขาปทุมธานีเลยนะครับตอนนี้มีสาขาเดียวแล้วนะครับไม่มีที่อื่นนะฮะก็
ครับ ครับผม ครับ
เข้าไปเลยครับขอให้รีบนิดนึง
ครับ
หมดแล้วหมดเลย
เรียกได้ว่าช้าหมดอด
แล้วอย่ามาร้อง อย่ามาร้องขอนะไม่ได้แล้วนะเพราะว่าราคานี้นะครับเฉพาะเปิดตัวเท่านั้นนะครับ
ครับ
สี่หมื่นสองพัน นะครับรีบเลยครับรีบเลยนะครับ
Thinking